สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาอู้เรื่องประเด็นร้อนเกี่ยวกับการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด คุณอั้มพัชราภาดำเนินการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด หลังเจอคอมเมนต์ที่เยียะฮื้อไฮโซพกเสียหาย ในปัจจุบันมีคนในวงการหลายคนต่อหลายคนมักจะเจอเกรียนคีย์บอร์ดหลายคอมเมนต์คุกคามหยาบคายจนฮื้อเกิดความเสียหาย แต่คนในวงการก็บ่ได้ปล่อยผ่าน จัดเตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งเอาผิดให้เห็น และล่าสุดก็เป็นทางของคุณไฮโซโพกประธานวงพรประภา หวานใจของซุปตาร์อันดับหนึ่งตลอดกาลอย่างคุณอั้มพัชราภาไชยเชื้อ มีชาวเน็ตคนหนึ่งได้มาคอมเมนต์ทำให้ไฮโซโพกเกิดความเสียหาย จนฮื้อแฟนคลับของคุณอั้มพัชราภาเข้ามาคอมเมนต์ขอฮื้อบล็อกบุคคลดังกล่าว บอกว่าสงสารคุณพก โดนคนทำร้ายจิตใจหน้าตาก็พกกะปก ด่าทออยู่ตลอด ทำไมพี่อั้มบ่จัดการฮื้อเด็ดขาด หลังจากนั้นคุณอั้มพัชราภาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า แอดบล็อกหรือแคปหลักฐานไว้นะคะ ปี่บ่เห็นข้อความของเขาเพราะปี่บล็อกเขาไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณอั้มพัชราภาก็ได้การแจ้งความไว้แล้ว หากชอบเนื้อหา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า